เจริญพรก็ขออนุโมทนาท่านทุกท่านนะท่านสาธุชนทุกท่านในส่วนของสื่อมวลชนที่ได้มา ทำข่าวพิธีอัญเชิญพระแดงขึ้นห่มบนบรมบรรพตองค์พระธาตุพระเจดีย์บรมบรรพตภูเขาทอง ด้านบนซึ่งพิธีการอัญเชิญพระแดงขึ้นห่ม บนองค์พระเจดีย์บนบรมบรรพตภูเขาทองเนี่ยก็เป็นพิธีซึ่งจัดต่อเนื่องกันมา นับเวลาก็น่าจะประมาณ125 ปี ที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่าเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งรัฐบาลอังกฤษซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยปกครองอินเดียอยู่ ขุดพบที่เมืองกบิลพัสนะแล้วก็ได้ทราบว่าเมืองสยาม หรือเมืองไทยของเราในปัจจุบันนี้มี การทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ซึ่งมีพระเจ้าแผ่นดินทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก เขาก็ตกลงว่าจะทูลเกล้าถวายทางเมืองไทยเรานะสยามในสมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงส่งคณะทูต ไปรับพระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้มาจากอังกฤษ ต้องบอกว่าพระบรมสารีริกธาตุส่วนที่เรารับมาเนี่ยหลายท่านก็ ทราบแล้วหลายท่านก็ยังไม่ทราบว่า พระบรมสารีริกธาตุส่วนนี้ที่ขุดพบที่เมืองกบิลพัสเนี่ยเป็นพระบรมสารีริกธาตุส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ โทนพราหมณ์ซึ่งตอนนั้นนะทำหน้าที่เป็นคนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุหลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้วที่เมืองกุสินารา ที่แรกว่าจะเกิดการรบกันแย่งพระบรมสารีริกธาตุก็ได้โทนพราหมณ์เนี่ยแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น8ส่วน และส่วนที่มาอยู่ที่วัดสระเกศตั้งแต่สมัยพุทธศักราช 2442 เนี่ยเป็นพระบรมสารีริกธาตุส่วนที่ทางพระเจ้าศากยะเรียกว่าศากยะสกุลหรือศากยวงศ์ ได้รับแบ่งไปแล้วก็ไปเก็บเอาไว้ไปประดิษฐานเอาไว้ที่เมืองกบิลพัสแล้วก็ ดังที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบมาสักครู่นี้ว่า พอรัฐบาลอังกฤษเขาขุดพบในปี 2441 ปี 2442 ก็ มาถึงเมืองไทย พระอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็โปรดเกล้าพระราชทานให้ประดิษฐานเอาไว้ที่วัดสระเกศซึ่งหลังจากที่ทำการประดิษฐานแล้วเนี่ยก็โปรดเกล้าให้มีการจัดพิธี บูชาพระบรมสารีริกธาตุก็ตั้งแต่ปี 2442 ปีนี้ 2567 นะ ก็ 125 ปีก็มีการจัดพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมาเป็นลำดับ ซึ่งการจัดพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะเริ่มที่วันขึ้น8ค่ำเดือน 12 จะเป็นพิธีอัญเชิญพระแดงขึ้นห่ม วันจริงๆที่เป็นวันจัดพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุอย่างเป็นทางการเนี่ย ปีนี้เป็นวันที่ 11 พฤศจิกายน โดยรวมแล้วก็จัด 10 วัน ปีนี้จัดเริ่มวันนี้นะเป็นวันแรกพิธีอัญเชิญพระแดง วันที่ 8 ไปจบงานเอาก็วันที่ 17 พฤศจิกายน ซึ่งในปีนี้ทางคณะสงฆ์วัดสระเกศโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมสิทธิ์เจ้าวาดก็ เมตตาให้จัดพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเราหยุดมาหลายปี คร่าวๆก็ตั้งแต่ปี 2559 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แล้วสวรรคตนะก็หยุดมามีการจัดรักษา วัฒนธรรมประเพณีของทางวัดสระเกศแต่ไม่ได้จัดเป็นงานสเกลใหญ่ในลักษณะนี้ปีนี้ก็ต้องบอกว่า นับจากตั้งแต่ปีนั้นมาก็เป็นปีแรกที่มีการจัดเต็มรูปแบบ ซึ่งในปีนี้ก็ได้รับการ ร่วมมือได้รับความร่วมมือจากทางบริษัทสุขสยามได้มาร่วมช่วยในการวางแผนผังเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยลักษณะการจัดงานก็จะมีความเป็นรูปแบบร่วมสมัย มีการจัดริ้วขบวนเนี่ยรวมทั้งหมดใน 22 ขบวนด้วยกันซึ่ง อีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เริ่มพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุซึ่งในวันนี้เนี่ยสักครู่หนึ่งเมื่อพร้อมกันแล้วเข้าใจว่าน่าจะประมาณสัก 6:30 น.ก็จะเริ่มการเคลื่อนขบวนซึ่งขบวนเนี่ยก็จะเดินออกจากวัดสระเกศนะ พอพ้นหน้าวัดก็จะเลี้ยวขวา แล้วก็พอไปถึงแยกแม้นศรี ก็จะเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง ตรงไปจนกระทั่งถึงแยกเมรุปูนนะซึ่งเป็นบริเวณด้านหลังวัดแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เดินผ่านทางถนนบริพัตรไปจนกระทั่งถึง สะพาน มหาไทยอุทิศข้ามสะพานแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไปจนกระทั่งถึงถนนบริเวณหน้าวัดก็คือถนนจักรพรรดิพงษ์ เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะผ่านลานโพลังกาเลี้ยวขวาเข้าวัด ต้นขบวนก็จะกลับเข้ามาที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะบริเวณด้านหน้าถ้ำบามิยันซึ่งเป็น จุดที่จะเริ่มพิธีในลำดับต่อไป พอคณะขบวนแห่พระแดงเนี่ยกลับเข้ามาถึงแล้วหลวงพ่อเจ้าวาดพระเดชพระคุณหลวงพ่อพรหมสิทธิ์ก็จะกล่าวสมโภชนียกถา เสร็จแล้วก็จะอัญเชิญพระแดงขึ้นไปด้านบนทำพิธีบูชาพระรัตนตรัยด้านบนก็จะใช้เวลากว่าวันนี้ที่พิธีจะเสร็จเนี่ยก็น่าจะประมาณสักเกือบ9 โมง วิธีการในการ บูชา พระบรมสารีริกธาตุซึ่งภาษาชาวบ้านก็กระดูกพระพุทธเจ้าเนี่ยมีการบูชาได้หลายวิธีด้วยกัน ของทางวัดสระเกศเองเนี่ยหลายท่านก็สงสัยว่าทำไมถึงใช้พระแดงคือทางวัดสระเกศเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กำหนดเองแต่เดิมว่าจะต้องใช้พระแดงแต่ว่าตอนที่เริ่ม มีการจัดพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็เกิดขึ้นโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สาเหตุที่เราใช้ผ้าแดงขึ้นห่มเนี่ยต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยธงชาติไทยเราก็เป็นสีแดงเปลี่ยนมามี ช้างเผือกนะ อยู่ตรงกลาง ผ้าแดงจนกระทั่งมาปัจจุบันเป็นธงไตรรงค์ สมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดแบบ โดยทั่วไปก็ต้องบอกว่า ผ้าขนาดใหญ่แล้วก็ผืนใหญ่เนี่ย ถ้าจะทำเป็นสีอื่นผ้าสีดิบก็เป็นผ้าสีขาว องค์พระเจดีย์ด้านบนเนี่ยเดิมทีเป็นสีขาวนะตั้งแต่สมัยที่พระอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมสร้างต่อจนเสร็จเนี่ยคือภูเขาทองเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 มาเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนนั้นเนี่ย องค์พระเจดีย์ยังเป็นสีขาวอยู่ ที่เปลี่ยนมาเป็นสีทองอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ย สมัยพุทธศักราช 2509 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แล้ว โปรดเกล้าพระราชทานโมเสกสีทอง ซึ่งสั่งมาจากอิตาลีสั่งมาทำไมก็สั่งมาทรงให้นำเข้ามาเพื่อทำการประดิษฐ์สังขรณ์ซ่อมแซมพระบรมราชวังวัดสำคัญเช่นวัดราชบพิตรวัดบวรนิเวศเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนที่ใช้ ประดับ องค์บรมบรรพตภูเขาทองด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าภูเขาทอง เกิดสมชื่อเป็นภูเขาทองจริงๆก็สมัย 2509 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเริ่มพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย โปรดเกล้าให้นำพระแดงขึ้นไปห่มเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าคนในสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้มีเครื่องมือสื่อสารดีเหมือนปัจจุบันนี้เนาะ บางคนก็รู้เรื่องปฏิทิน บางคนก็ไม่รู้แต่ว่าเมื่อเขาได้เห็นว่ามีผ้าแดงขึ้นไปห่ม บน องค์พระเจดีย์บนบรมบรรพตภูเขาทองรู้เลยว่า งานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเริ่มแล้วนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะแล้วก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัติของทางวัดสระเกศมาตั้งแต่สมัยนู้นแหละ 2442 ว่าพอถึงเวลาที่จะเริ่มพิธี นมัสการพระบรมสารีริกธาตุแล้ว เริ่มต้นด้วยการ ประกอบพิธีอัญเชิญพระแดงขึ้นห่ม ซึ่งก็จะเป็นวันขึ้น8ค่ำเดือน 12 ของทุกปีต้องบอกอย่างนี้ว่าการจัดพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเริ่มด้วยการห่มพระแดง ขึ้น8ค่ำเดือน 12 และไปจบเอาหลังวันลอยกระทง2วันปีนี้ก็วันที่17พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่8นี้ไปจนกระทั่งถึง วันที่17พฤศจิกายนเป็นเวลา10วันโดยประมาณ ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่จัดพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเรียกแบบภาษาชาวบ้านก็คืองานวัดสระเกศ นอกจากนั้นในวันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมโอกาสว่าตอนเช้าเรามีงานอัญเชิญพระแดงขึ้นห่ม วันนี้ตอนบ่าย 2เป็นพิธี ทอดผ้าพระกฐินพระราชทานของทางวัดสระเกศซึ่งในปีนี้นั้นธนาคารอาคารสงเคราะห์เป็นผู้รับผ้าพระกฐินพระราชทานมาทอดถวายที่วัดสระเกศแห่งนี้ก็เวลาบ่าย 2บ่าย 2เป็นเวลาเริ่มพิธี เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนท่านใดที่มีความประสงค์จะมาร่วมพิธี ทอดผ้าพระกฐินพระราชทานของทางวัดสระเกศ เวลาบ่ายโมงก็ขอเรียนเชิญที่พระอุโบสถ งานพิธีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุประจำปีของวัดสระเกศหรือที่เราเรียกกันว่างานวัดภูเขาทองนะปีนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ก็คือพิธีห่มผ้าแดงวันที่ 8 พิธีจริงๆนะเริ่มวันที่ 11นะไปจนกระทั่งถึงวันที่ 17 รวมทั้งหมดเนี่ย10 วันด้วยกัน การบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยมีอานุภาพมาก ถามว่าทำไมจึงมีอานุภาพมากเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยในมหาปรินิพพานสูตรตอนท่านพระอานนท์เนี่ยท่านถามทูลถามว่า เมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้วพูดภาษาชาวบ้านนะ ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย พุทธบริษัทสี่เนี่ยมีความประสงค์จะได้บุญ เสมือนกับเวลาที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ทำอย่างไร พระองค์ก็บอกว่าก็จงไปในที่ที่เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุและพระองค์ก็ไม่ได้ตรัสหมายเฉพาะตัวพระองค์เองอย่างเดียวนะความจริงเนี่ย อัฐิธาตุก็ดีอรหันตธาตุก็ดีปัจเจกพุทธธาตุก็ดีพระบรมสารีริกธาตุก็ดีรวมกระทั่งถึงที่ประดิษฐานพระอัฐิของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงธรรม ผู้ใดไปทำการนมัสการบูชาตามสมควรคำว่าบูชาตามสมควรบูชาอย่างไร พระองค์ก็ยกตัวอย่างนาง คนใช้นะผู้ที่เป็นคนใช้ในเรือนเศรษฐีคนหนึ่ง จะบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยแต่ว่าตัวเองจนเนี่ยไม่มีเงิน เดินมาตามทางก็เห็น ดอก บวบขม เป็นดอกไม้ที่ไม่ได้มีราคาอะไรก็ ดีใจว่าตัวเองเนี่ยจะมี เครื่องไทยธรรมไปบูชาพระพุทธเจ้าแล้วก็เก็บแต่ปรากฏว่าไปไม่ถึงเกิดอุบัติเหตุซะก่อนแต่ความที่จิตใจของนางเนี่ยผูกพันอยู่กับเครื่องไทยธรรมซึ่งต้องการจะนำไปบูชาพระคุณพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเกิดเป็นนางเทวธิดา พระพุทธเจ้าก็ทรงประสงค์จะทำให้การบูชาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าใจเราเนี่ยมีความนับถือเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้าในท่านผู้เป็นพระยสงฆ์ พูดง่ายๆโดยรวมก็ผู้ที่เป็นคนดีเนี่ยขอให้มีความตั้งใจเนี่ย เครื่องไทยธรรมที่ชื่อว่ามีอานุภาพน้อยพระองค์ตรัสบอกว่า เครื่องไทยธรรมที่ชื่อว่ามีอานุภาพน้อยของบุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นดีแล้วในการบูชา พระพุทธเจ้าเนี่ย มีอานุภาพมาก พระองค์จะประสงค์จะทำให้ปรากฏก็เรียกนางเทวธิดาซึ่งตัวเองก็งง ตายไปแล้วไปเกิดเป็นนางเทวธิดาซึ่งมีอานุภาพมาก วิมานเนี่ยมีสีเหมือนกับดอกบัวขม เรียกนางเทวธิดานั้นให้เข้ามาใกล้นางก็กลัวเพราะว่า เวลาพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับ ประสงค์จะแสดงธรรมเนี่ยพวกเทวดาที่มีอานุภาพมากเนี่ยจะมาประชุมกัน นางก็ไม่กล้าเข้าไปพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เรียกนางก็เข้ามาปรากฏว่า พระพรหมก็ดีเทวดาที่เกิดก่อนนางอุบัติขึ้นก่อนนางที่มีอานุภาพมากหลีกทางให้ แล้วหลีกนี่ไม่ใช่หลีกเพราะพระพุทธเจ้าเรียกหลีกเพราะอานุภาพของบุญ ที่เกิดขึ้นจากการนำเอาดอกบัวขมเนี่ยไปถวาย พระพุทธเจ้าก็ถามว่าทำไมอานุภาพของเธอจึงรุ่งเรืองได้ถึงขนาดนี้ นางก็อาย พระพุทธเจ้าถามว่าสมัยเป็นคนเนี่ยสงสัยจะเป็น ราชธิดาบ้างหรือไม่อาจจะเป็นลูกสาวเศรษฐีบ้างนางบอกว่าไม่นะนางเนี่ยเป็นคนใช้ในเรือนเศรษฐี แล้วเก็บเอาดอกบวบขมซึ่งเป็นของไม่มีราคาเลยระหว่างทางมา ตั้งใจจะนำมาบูชาพระพุทธเจ้าจึงมีอานุภาพอย่างนี้เพราะฉะนั้น เรื่องเงินทองเป็นของที่รองลงไปอาจารย์พร เป็นของรองลงไป เพราะฉะนั้นในวันนี้การที่ทุกท่านได้มาร่วมในพิธีอัญเชิญพระแดงซึ่งเป็น เครื่องแสดงออกถึงความนับถือเลื่อมใส ของพุทธศาสนิกชนในพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราเนี่ยต้องบอกว่า แค่มีความรู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมกันบูชา แค่นี้ก็บุญมหาศาลแล้วไม่ต้องนับเพราะว่าจะได้ร่วมกันเพราะว่าตอนนี้ ทางวัดสระเกศก็มีโครงการปฏิสังขรณ์ พระเจดีย์ด้านบนบรมบรรพตภูเขาทองซึ่งทางคณะสงฆ์วัดสระเกศโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมสิทธิ์เจ้าวาดได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่วนหนึ่งเป็นการถวายพระเกียรติ และถวายพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมกันปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมภูเขาทอง ก็สามารถมาร่วมได้นะบริจาคได้ตามกำลังเลยนะตามกำลัง10 บาท20 บาท30 บาทได้ทั้งนั้น ท่านใดที่มีความประสงค์จะบูชา พระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าร่วมกันปฏิสังขรณ์ภูเขาทองบริจาคตั้งแต่500 บาทขึ้นไปก็จะมีของที่ระลึกนะ ของทางวัดสระเกศซึ่งก็คือโมเสกที่รื้อลงมาที่ถอดออกมาเพื่อจะประดับของใหม่เข้าไปเนี่ย มอบให้ ต้องขอจากโอกาสประชาสัมพันธ์นี้ว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีคนนำเอาโมเสกสีทองเนี่ยออกไปเพิ่มราคา ทราบเนี่ยที่เข้าไปดูในเว็บเนี่ยบางชิ้นเนี่ยขึ้นไปถึง 8,500 บาทบางชิ้นเป็นหมื่นบาทต้องขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบอย่างนี้ว่า ช่วงระยะเวลาเนี้ยเฟสแรก เสร็จไปเรียบร้อยแล้วยังมี โมเสกสีทองซึ่งทางคณะสงฆ์วัดสระเกศโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมสิทธิ์เนี่ยจัดเตรียมเอาไว้เพื่อเป็นที่ระลึกเพราะฉะนั้น ท่านที่มีความประสงค์จะมี สิ่งที่เป็นของที่เป็นเครื่องเชื่อมโยงให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้า ก็ยังสามารถมาร่วมบุญกันได้นะไม่ต้องไปจ่าย 3,000 4,000 8,000 9,000 แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าณขณะนี้เนี่ย โดยภาพรวม การซ่อมภูเขาทองโดยเฉพาะองค์พระเจดีย์มี3เฟสด้วยกันขณะนี้เฟสหนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นกระเบื้องโมเสกที่ นำมาจัดเตรียมเป็นของที่ระลึกสำหรับท่านสาธุชนเนี่ยยังมีอยู่อีกพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ไปบอกว่าหมดแล้วไม่มีแล้วเนี่ยขอให้ ติดตามเข้ามาดูในเพจของทางวัดสระเกศวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ซึ่งทางฝ่ายการประชาสัมพันธ์ทางวัดสระเกศเนี่ยก็จะได้ ทำการอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะเฟสหนึ่งจบไปแล้ว กระเบื้องโมเสกที่จัดเอาไว้เป็นของที่ระลึกเนี่ยยังมี เหลือไม่มาก แต่ก็ยังมีพอสมควรและยังมีเฟสที่สอง อีก และเมื่อทำการนำเอากระเบื้องโมเสก ที่เฟสที่สองมาทางคณะสงฆ์วัดสระเกศก็จะปฏิบัติในลักษณะที่ ได้เคยทำมานะก็คือเตรียมเอาไว้ แต่ว่าในส่วนของการนำเอาโมเสกในเฟสที่สอง มามอบให้สาธุชนเป็นที่ระลึกสำหรับท่านที่ ร่วมกันปฏิสังขรณ์เนี่ยจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะเป็นลำดับต่อไป